하나 둘 셋 สวัสดีครับ วันนี้เราจะฟังเพลง ของ Milli ที่ Coachella ช่วงนี้ดังมากใช่ไหมครับ ผมก็ดูในข่าวทีวี ก็ ผมจริงๆไม่รู้แต่ Coachella เป็นมีชื่อเสียงมากดังมากที่ในโลกแล้วนักร้องของไทย Milli ก็ร้องเพลงที่ Coachella ก็ทุกคนภูมิใจมากใช่ไหมครับ ผมก็ภูมิใจด้วยครับจริงๆ เขาร้องเพลงหลายๆแต่วันนี้เราจะฟัง Mirror Mirror ก่อน โอเคไม่มีพูดอะไรเลย เปิดเพลงให้ได้ครับ มีฝรั่งก็เยอะนะ
สวัสดีโคอีกับดิฉันมลิฉันคอยและพยาคูในกะในวันนี้มาดามเลยสภาพกาสในประเทศที่มีแซมบรู
มิลลี่
กินร้อนร้อนนะ
รักมาก
และร้อนชิบหาย
อิจฉามาก
I'm Thai, I'm a bi. I feel kind of free with the city side. I will tell you about my life. Oh, Thai Thailand so hot, so hot. I made I'm so hot. ไม่ไหวพุทธา no god no god ใส่
ประเทศไทยร้อนร้อนร้อน
ghost in the pot ไอ้ไม่ชอบกินดอกลงแดกมาแลกก่อนแล้วตะกะแตนแมงแซ่บเดี๋ยวเขาแบบแจกแจกแจกแต่ก็แก้แต่มาแก้แอบแม่ก็แค่เจ้าคนเดียวเขาข้างแก้คุณจำจ้าแฟนบอกว่าเป็นอย่างเดียวมีเป็นแซ่ได้ไม่ได้แก่แก่แก่ใครก็รู้รอยเนี่ยไม่ใช่
เจ็บเจ็บ
Thailand understand one thing I didn't write an elephant ไม่ได้ขี่ช้างรถไฟฟ้า
This silent?
BTS ก็มีค่ะได้แต่ subway แต่มันทันสมัยได้รอยบอยแบนด์เพื่อไปลงเรกัน but I can't play ping pong with no one. I got people wanna friend and hey mate, watch out, that's a little house in front of my house. You like to get in ลงถ่ายรูปเช็คอินมาก่อนจะที่ปีแม่ประเด็นแต่ไม่ชอบจริงชอบจะโชคดีแต่ใจยังชอบคนในประเทศไทยแต่ประเทศไทย
โชคดี
easy. I was born to be a champion. I was born to be a queen. I'm the winner of the pocket. All I know ของไทยของจริงสาวไทยกินนารีต้นละแสนละสี่รถไฟไทยสมัยรอห้าใช้เวลา120ปี Oh
120 ปี
I like it look and the details so vintage.
โอ้โห
Everything used มันนั่นคือแบบ I love it. Country is good, people is good,
Country is good, people is good.
our food is good, but definitely is good. Okay.
รับทำอะไรนะ
Yeah.
โอเค
Okay.
โอเคมิลเลอร์
What's your minute time?
มิลเลอร์ไทม์
Okay, pose ไปสับแตกแตกไปสองแปดหมุนเออสวย
สวย
เลิศสาวสวยแบบสันสถานสวยแบบโลกลำเหลือเป็นนางเจ้ากระจกบอกขอให้แน่แพงงามสุดในแดนนี้นะ
กระจก
Okay, left left head head neck neck finger. Let me check on the mirror.
finger
Minnie, what's on your face? Maybe busy. Mirror Mirror, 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 mirror on the wall, who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall, who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Yes we are. R, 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 yes we are.
ตัวสวยมากครับ
Yes we are. Are you? Are you? Are you? Are yes we are. Yeah, yeah, yes we are. Yeah, oh yeah.
โอเค รถไฟ120 ปี แล้ว คนไทยไม่ขี้ช้างใช่ใช่ใช่ <laughs> ผมก็สมัยก่อนคิดว่าที่คนไทยทุกคนมี เลี้ยงช้างแล้วขี้ช้าง ขอโทษครับแต่นี่เป็น ส่วนใหญ่สมัยของคนคิดแบบนี้ครับเพราะว่ามีชื่อเสียงเกี่ยวกับช้าง แล้วเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับทุกคนไทยเป็นคนดี แล้วอะไรนะอาหารก็อร่อยก็ดี ประเทศไทยเป็นดีมาก แต่อะไรนะ ผมไม่รัฐบาลผมไม่เข้าใจหาเจอดีกว่าเนาะ Country is good, people is good, our food is good, but government is bad. เหมือนแบบว่าประเทศคือประเทศดี ผู้คนดีอาหารก็ดีแต่รัฐบาลอูดแต่รัฐบาลไม่โอเค ใช่ รัฐบาลไทยมีปัญหาเยอะใช่ไหมครับ เสาไฟกินลิตนละเส้นนาสี100,000 บาทสี เสาไฟกินลิตนคือ อ๋อจริงเหรอนี่เป็น100,000 บาทเหรอครับโอ้โห แพงมาก ผมคิดว่าบางคนขโมย ขโมยตังของ ภาษีของรัฐบาลใช่ไหมของประเทศนี่ใช่ไหมดีนะ รถไฟไทยสมัยลง รามาห้าใช้มาแล้ว120 ปี120 ปีเหรอ เก่ามาก นี่เป็นจาก รามาห้าเหรอโอ้โห ไม่เข้าใจเลย ก็ ใช้ตังสำหรับอะไร ไม่ใช่สำหรับ ประชาชนหรอครับ โอเค วันนี้เราฟังเพลงของมิลลี่ที่โคเชล่าใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าตารัฐบาลแล้วตาคนที่ต่างประเทศคนไทยไม่ขี้ชังนะครับแบบนี้ ก็ตลกดีนะ โอเค ขอบคุณที่แนะนำเพลงนี้นะครับทุกคนแล้วเจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ